ระยะมันไม่ถึง
บืดไปไม่ถึงเหรอ
ไปละ
เฮ้ยสวยโอ๊คสวยสวย
มันถอย
จุดจุด
เจอ
ยุทธศาสต
ระเบิดโปลิโอ
ร์
ไม่มีไอ้ล้างแค้นให้เพื่อนไอ้สัส
โกละ โอ้ยเชี่ยแม่งระวังนะปุ๊บข้างหลังผมมีปืนอยู่อะปืนผมมีนะ
มันเก็บไปแล้วเลย
เชี่ย มันเก็บไปละตัว
ไม่เป็นไร เว้ยตกใจแม่มึงไอ้เหี้ย
Spike planted.
โอ้โหไอ้เหี้ยบีมมึงกันไม่ได้อะ ไว้หนวดจังดี โหเสียงตีนชัดเจนมาก
เฮ้ยเชี่ยชำนาญแล้วเพื่อนกู เฮ้ยโอ้ก่อนเลย
One enemy remaining.
เฮ้ย
เอาเรื่องนะ
ไอ้แค่ ไอโอ๊กไอปืน
ทัน
โอเมนเอามาในอะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้ดิมันเก็บไปแล้วอะ
แล้วมันอยู่ อ๋อโอ้ย
เป็นความรักไอ้เหี้ยเพลงกูดับปะนึงไม่มี feel เพลงไม่มาไม่มี
เฮ้ย
feel ยิงเอาเลย
กูฝั่งนี้กูมาคนเดียวเลย
กูพักก่อน
เจอนี่เจอสามตัว
เฮ้ยเอาไป แม่งเข้าไปแล้วมั้ง แม่งโกอีกที่หนึ่งอ่ะ
ระวังเลย
อุ้ยโอ้โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
ลูกศร
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครโผล่ออกมาเลยโอ้ แม่งเข้าซ้ายไปแล้วนะโอ๊ค
ยัง
หรือเปล่า หึ อีกตัวนึง
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ย เหลือตัวเดียว
เสร็จกู
ไอ้เหี้ยกูถามจริงตัวเดียวมันยิงไม่ตายนะ
เย็นแม่
โอ้อันติเลยอะ ไม่วิ่งไปนู่นแล้ว
เอ้ยไปไหนมึง
มันสลิงไปแล้ว เรียบร้อยโอ๊คโดนละ
ว้ายิงกันแต่นู่นเลย ไม่นึกว่ามันจะยิงตา
ความอีโก้อีสาว
Seconds left.
โอ้คุณอีโก้
ตอนแรกผมดูว่ามันจะไม่เห็นเลยนะระหว่างสลิงมันจะไม่เห็นถึงตรงนู้นนะ ใช้อันติไปแล้วด้วย
ฟินิกซ์แม่งยิงไม่โดนเลยอะ ฟินิกซ์มี ulti นะไม่กดวะ
อุ้ยอุ้ย
โดนมั้งอะ
โอ้ยเข้าหน้ากูเนี่ย โอ้โห
ข้างบนมีหนึ่ง
Enemy remaining.
ได้อยู่นะโอ้คุณยิงได้
ยิงดิ
กู้กู้กู้
ทันปะ กูไม่ทันว่ะอยู่กูไม่ทันว่ะ
ถ้าคุณ แบบว่ามั่นใจเลยไม่กดออกอะได้อยู่
เอามันก็ยิงผมดิ
เมื่อกี้
เอาแล้วใครจะไปรู้
มันมีฟินิกซ์ดูให้อยู่ไง
เอาแล้วถ้าผมไม่เชื่อใจมันนะ อยู่เป็นคุณคุณเชื่อไหม
เชื่อดิ
พูดจริงไหมเนี่ย
ถึงไม่เชื่อผมก็กู้อย่างเดียวอะ จริงดิ ผมก็กดกู้อย่างเดียวผมคิดไว้ว่ามันต้องยิงอ่ะ
คือกูผิดคือเสียแต้มนั้นเพราะกู
ไม่ <laughs> โอ้โห
ใช่ไหมพูดมาเถอะ
แม่งโคตรแบบ
เสียแต้มเพราะกู
โคตรขี้ก่อนนะไอ้เหี้ยเพื่อนกูโคตรขี้ก่อนเลย
คำพูดคุณมันสื่อ
เอาจริง สื่ออะไรหรอ เขาสอนให้รู้
รู้รู้เลย
แต่ถ้ากูตาย
อยู่ระวัง เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาหัวอยู่ออฟตก
<laughs> โอ้ โอ้ย
อยู่ ดีมันก็แม่นน่ะนัดเดียวเข้าหัวเลย เจอสองก็ เปิดก่อนเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยมันเป็นปูไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ เฮ้ยเอาเหี้ยได้คิวใช่
โอ้ย
ไอ้สัส
เอ้ยเอาอะ ไอ้เหี้ยมันหนีแล้วมันหนีจากการจับกุมแล้ว
อยู่ระวังคุณเดินไปแล้วคุณโดนยิงเหมือนเมื่อกี้นะ
ไม่มี
เต็มหมดเลยไอ้เหี้ยกู
ว้า กูเบื่อ กูเลยอยากเบื่อเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แหละยิงผม
โอ้ย
โอ้โหเจ๊
ไอ้เหี้ยหันออกไปเจอสามตัวเลยแต่จะยิงใครดี
เจ๊ชิบหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกมันยิงแม่นยังวะเข้าหัวนัดเดียวเลย
เฮ้ย
มันเก่งเลย
เฮ้ยหมวกกันน็อกไอ้เหี้ย
เหี้ยหมวกกันน็อกมันเก่ง
มาละเอา
ว้า
ย้ายย้ายย้ายมันเห็นมันเห็นผมมันเห็นผม
มันมีแถบแฟลชด้วยเหรอ
โอ้โหมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่
นี่โดนเข้าไป
30 seconds left.
skill วะ
One enemy remaining.
มันมี ไอ้ตัวใหม่มันมี แท็บที่มันเป็นแฟลชด้วยอยู่มันเอาเรื่องเดียววะ ไอ้สัตว์ ขโมย เฮ้ยโอ้โหอยู่ของมันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดว่ะเจอ the upgrade เข้าไป เนี่ยอยู่ดูดิ the upgrade the upgrade เว้ย
โอ้กูอัปเกรดกี่รอบแล้ววะ บ่อยเกินไปเปล่า เย้ยกูแอบตั้งนาน
มันมีปะเนี่ย
แผนดิวะ
ใจเย็น
เอาแผนเลย
มันไม่มีใครดูข้างบนให้กูเลยถ้ากูโดนยิงจากข้างบนเลย แม่คุณเดินไปขวาไปนี่ก็ยังจะเดินขวาอีกไอ้สัส ไม่ cover กูเลย
โอ้ยมันจะตายแล้วโดนสองนัด
ไม่ตัดเลย
เดี๋ยวอัปเกรดคุณอะ
ใจเย็นดี
ไอ้ไอ้เหี้ยสีเขียวอะอัปเกรด
อัปเกรดของแท้
มาละข้างล่างคุณอะ
ตรงนั้นนะ
เจอ
ไม่เจอยิงก่อนเผื่อแบบเผื่อมันเดินมาจังหวะที่กระสุนมันแล่นออกไปพอดีก็จะได้โดนเนี่ยก็จะได้แอคเลย
One enemy remaining.
นี่ไง
นั่น
มึงไม่ตายสักทีวะ
โอ้ย
เอ้ยอย่าระเบิดกู
<laughs>
เดี๋ยวอัปเกรดไปละ
เฮ้ยกูยิงไม่ตายได้ไงวะเฮีย
ผมว่าเราตายหมดเลยอยู่เราแพ้ได้แต่เรากันไม่ได้ ว่า ตายย้อนเดอะโรโคเลย
Last player standing.
โอ้ยสองตัว เอาเลย เฮียเฮีย
เออ
เดี๋ยวโลโก้
โก้ เจอแผนทำไมมึงไอ้สัส โอ้ยพอมามึงก็มากันหมดเลยเหรอไอ้เหี้ยแม่งไม่แบ่งฝ่ายกันเลยอะ แม่งเดี๋ยวอัปเกรด
Stim beacon down.
โอ้ยเห็นแล้วไอ้สัตว์ I am better
ไปอะไรเพื่อนกู
คือกูมาอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครแบบว่า เดี๋ยวจะเชื่อนะ
ยูผมออกไปไม่ได้แล้วยูผมไปไม่ได้แล้ว
เอ้ย
All right.
จะได้
Grenade is live. Last player standing.
โอ้มันไปไม่ได้เลยอยู่คือมัน ยืน
Spike down A.
ดัก ถ้าผมไปคือโดนยิงอ่ะโอ้โหแล้วเพื่อนนั่นก็ตายห่าไปสองคนแล้ว
Charges. Stopping fire. One enemy remaining.
อยู่มันเจ็บสวย โดน40ไอ้แค่นี้โดนไป28แต่ก็ดูเลือดเยอะกว่าคุณอยู่นะ ไหนเอ้ย ลุกเล่นเยอะนะมึง <laughs> อยู่มันอยู่ริมๆวะทำไงถึงจะยิงโดนวะ
30 seconds left.
เฮ้ย
อยู่มันโยกมัน
แม่งเอ้ยกูละเกียด
อยู่มันโยก
กูละเกียด โจ้ปัตตภี
If you're not a good shot today,
แม่งโจ้ปัตตภีกูเอาซะเลย
to be useful. Scanning ahead.
โอ้โหเหี้ยคมจังวะ
เออคมจริงวะ หายแล้วเอาไงดีวะอยู่โอ้ยโอ้ยไปเป็นแถบเลย
All missiles away.
เอาไงดีอยู่
Smoke's down.
I am better
This is how we Last player standing.
อ๋อมันรู้ได้ยังไงอ่ะ
Defenders win.
มันมากบเกินดูคุณดูมันเล่นดิ ไอ้ยูมันยิงโคตรคมเลยคือมันแบบมันหันมาปุ๊บเหมือนมันใช้โปรยิงเลยคุณดูมันเล่นดิ
อึ้งอยู่เหมือนกัน
ไอ้คือมันยิงมือเสร็จมันหันมายิงกูต่อเลยมันไม่มีอะไรเลย